สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lord Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่กันในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดวันนี้เลย ก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนนะฮะเป็นแบบถาวรเลยนะครับผมแล้วก็โค้ดท่าทางครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดเพชรกันด้วยนั่นเองนะครับผมจำนวน 10,000 เพชรนะครับถ้าใครนะครับอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับถ้าดูคลิปนี้ไม่จบพี่ขอให้ไม่ได้โค้ดนะครับโอเคนะฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชร 1,060 เพชรครับจำนวน 10 รางวัลนั่นเอง แล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับผม เป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอโลกนั่นเองนะครับจำนวน 10 แพ็กเกจนะครับผม ราคา 1,999 เพชรต่อ 1 แพ็กเกจนั่นเองนะครับ ก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลย ได้ทั้งชุดนะครับ แล้วก็ตัวละครนั่นเองนะครับ ได้ครบเลยนะครับผม โอเคนะฮะ แล้วก็พี่นะครับจะมีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนนะครับ เป็นแบบถาวรนะครับผม1กระบอกครับ สามารถเลือกรับได้เลยนะครับ อยากได้กระบอกไหนนะฮะ บอกพี่มา พี่ทำการจัดส่งไปให้นะครับผม ได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้ ไม่เป็นแบบใหม่นะครับแบบเก่าก็แล้วแต่นะฮะได้หมดนะครับโอเคนะแล้วก็พี่ยังมีการจัดส่งของขวัญให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้เองใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยนะครับพี่ทำการจัดส่งไปให้และทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้ไม่ว่าเป็นบัตรเป็นชื่อหรือว่าเป็นท่าทางนะฮะหรือว่าเป็นชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดนะครับโอเคนะแล้วก็พี่ยังมีกติกานะครับ4ข้อสำหรับการรับของรางวัลพวกนี้กติกาข้อแรกกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆนะครับผมแค่นี้เลยนะฮะสำหรับกติกา4ข้อนะครับไม่ยากเลยโอเคนะฮะถ้าอยากได้กันก็อย่าลืมตามกติกาที่พี่บอกไปด้วยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูโค้ดกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยเป็นในส่วนของ skin ปืน ลูกซองนั่นเองนะครับเป็นในส่วนของลูกซองApocalypse Red นั่นเองนะครับแต่จะเป็นกระบอกสีแดงเนาะบวกอัตราการยิง2บวกความเร็ว reload 1ลบ magazine 1นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ SMG เป็นในส่วนของ SMG Flashing Splash นะครับเป็นMP40 นะเป็นกระบอกสีทองนะครับบวก damage 1นะครับบวกอัตราการยิง2ลบระยะ1นะครับโอเคประมาณนี้สำหรับ skin ปืนแล้วก็จะมีท่าทางครับผมเป็นในส่วนของท่าทาง Baby Shark นะครับนี่เลยนะฮะเป็นท่าทาง Baby Shark นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นท่าทางถ่ายรูปวันนี้เลยเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ท่าทางถ่ายรูปเป็นท่าทางโปรยเงินนะครับโอ้โหผิดขอโทษมันอยู่ <laughs> คล้ายๆโปรยเงินนะครับนะครับเป็นท่าทางโปรยเงินอันนี้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับแล้วก็ทีเด็ดของเราเลยนะครับ10,000 เพชรสามารถเติมได้10คนคนละ 1,000 เพชรนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้ก็ตอนนี้นะครับพี่มาเล่น ID แฟนนะครับไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเพชรถึงเหลือ300เนาะนะครับถ้าเป็น ID พี่เพชรหลักหมื่นแน่นอนนะครับโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนเราแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอพาไปอัปเดตกิจกรรมนิดนึงว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยกิจกรรมจะเป็นในส่วนของสวรรค์ใหม่ไปเที่ยวไทยแลนด์นะฮะนี่นะฮะ ก็จะมีการอัปเดตนั่นเองนะวันที่1นะถึงวันที่11นะวันที่11ก็จะเป็นการอัปเดต patch ใหม่นะฮะก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นคูปอง Diamond Royale นะเป็นระยะเวลานะเป็นจำกัดระยะเวลา1เดือนนะครับแล้วก็สามารถมาทำภารกิจนะฮะแล้วก็ลุ้นรับตรงนี้ได้เลยนะมีแต้มซากุระแล้วก็สามารถรับตรงนี้ได้เนาะนะเห็นไหมนะครับก็มาติ๊กรับได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้นะอันนี้ก็เป็น airboard เก่านะฮะแล้วก็นี่นะครับแล้วก็จะเป็นอันนี้นะครับแนะนำให้เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้มัน rare นะครับ แต่ก็มาแจกนะครับแล้วก็พวกชุดนะ ชุดนะพี่อยากพี่แล้วแต่ทุกคนเลยนะว่าจะได้ชุดไหนเพราะมันจะมีชุดฟรีให้รับกันนะครับโอเคนะแล้วก็เนี่ยทำภารกิจรายวันรับไปทุกวันทุกวันนะจะ reset ทุกตี 4ของวันเลยรับ คูณ2คูณ2คูณ2เห็นไหมนะครับแล้วก็มีออกสำรวจด้วยนะครับแล้วก็จะมีให้แพ็คดาวน์โหลดเกาะสวรรค์นั่นเองนะครับก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันด้วยนะครับ โอเคนะครับแล้วก็จะมีเป็นใน2กิจกรรมเทศกาลไอวอนเองนะครับนี่เลยนะ ก็เป็นกิจกรรมเทศกาลไอวอนอ่ะเดี๋ยวยิงให้ดู1นัด ปั้ง ไหนเอ่ยโอ้โหเกลือมากนะครับก็อันนี้ก็ สะสมครบ700 point นะสามารถรับไอวอล ซันต้าตรงนี้ได้เลยนะเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวยิงให้ดูอีกเม็ดหนึ่งนะครับ นี่อีกหนึ่งนัดบึ้มโอ้โหได้เกลือส่วนใหญ่เป็นของเกลือนั่นในนี้ไม่ค่อยมีของ rare เนาะนะครับโอเคแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นร้านค้าแห่งความมืดนะครับตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นท่าทางโปรยเงินเหมือนกันตรงนี้พี่มีโค้ดแจกก็อย่าลืมไปรับโค้ดกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่างอื่นนะครับมี1มกรานะครับไหนเอ่ย1มกรา ไหนก็มีอันนี้เลยนะครับ Happy Friday นะครับเล่นรับบัตรสร้างห้องเนาะ1ใบเล่น2ชั่วโมงนะครับก็เยอะอยู่นะ <laughs> นะครับโอเคแล้วก็มีชุดอายุเคตรงนี้นะครับนี่นะฮะก็เป็นชุดหายนะสีขาวนะครับแล้วก็มีเป็นในสองทอมสันนะครับทอมสันแล้วก็นี่เลยนะเดี๋ยวขอเปิดชุดใหม่กัน ฮึบ ฮึบ โอ้โห เกลือมาก เกลือมาก เกลือจริงๆ เกลือมากนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ไปเติมโค้ดให้ดูกันแล้วกันว่าสามารถเติมเอ้ยตอนนี้มันไม่มีให้เติมโค้ดนี่นะตรงนี้นะครับก็รอเติมโค้ดนะเดี๋ยวพี่จะเอา ในส่วนของโค้ดไป ใส่ไว้ให้ด้านล่างคอมเมนต์ปักหมุดเนาะเพราะตรงนี้หน้าเติมโค้ดไม่มีเดี๋ยวพี่ทิ้งเว็บเติมโค้ดไว้ให้กันแล้วกันนะโอเคนะครับแล้วก็ มีกิจกรรมลดยับตรงนี้เนาะนะครับลดยับยับเลยนะครับนะก็จะเหลือมันจะลด 33% นะครับก็ 33% ก็เนี่ยก็จะเหลือ400เพชรไม่ใช่400เพชร400คูปอง400เพชรก็ว่าไปนะครับ ก็มันก็แล้วแต่ในส่วนของเกมเขาปรับมาเนาะนะเพราะมันลดตามนี้นะครับก็เพิ่มอัตราการ drop ด้วยนะนะครับจะเพิ่มอัตราการ drop นะครับ เพิ่มเหมือนเพิ่ม 100% ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนอัตราการ drop ตรงชุดนี้มันอยู่ที่ 1% นะฮะก็จะเพิ่มมาอีก 1% ก็เป็น 2% นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็มี เป็นในส่วนของ อะไรนะเป็น ปืนใหม่แล้วก็พวกสัตว์เลี้ยงใหม่ปะนะครับปืนใหม่แล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่นะ ยังไม่แน่เอ้ยนี่ไงมาแล้วนะเป็นบิสตันนะครับก็เป็นทักษะอะไรเนี่ยเพิ่มระยะการปาอาวุธประเภทระเบิด ice wall ระเบิดแสงระเบิดควันอ๋อ เพิ่มเยอะอยู่นะครับ 10% เลยนะครับแล้วก็มีเคียวเป็นมีดใหม่นะครับเป็นเคียวนะ อยู่นี่เลยอ๋อเคียวยังไม่เข้ามาหน้านี้เนาะนะครับเคียวยังไม่เข้ามาหน้านี้เอ้ยได้เป็นอาวุธพิเศษปะไม่ยังไม่ใช่นะครับแล้วก็จะมีเป็นมีดนะเป็นมีด อะไรนะเป็นมีดปลาเป็นมีด M7 นะ M7 นะครับ M7 นั่นเองนะครับก็เป็นมีดใหม่นะรออัปเดตนะครับรออัปเดตก็อย่าลืมไปโหลดแพ็กเกาะสวรรค์ด้วยนะตรงนี้นะครับ85 เมกก็เป็นแพ็กเกาะสวรรค์แบบใหม่นั่นเองนะครับถ้าไม่โหลดก็เป็นแบบเก่าแต่ถ้าโหลดก็เป็นแบบใหม่นะฮะนะครับคือมันแปลกๆหน่อยนะเนี่ยเกาะสวรรค์นี่เห็นไหมเกาะสวรรค์อันนี้เป็นแบบใหม่แล้วก็อันนี้แบบเก่า คือ ไม่แนะนำให้โหลดนะเพราะว่าคือ มันไม่ค่อยดีนะครับสำหรับแพ็กเกจพวกนี้เนาะขอ stop ไปดีกว่านะครับโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอสุ่มอะไรให้ดูนิดหนึ่งนะมีอะไรให้สุ่มบ้างไหม ในนี้คือมันไม่มีอะไรให้สุ่มนะอ่ะ ice wall ดีกว่าทุกคน อ่ะเราจะสุ่ม ice wall ดีกว่า นางยังไม่มี ice wall ไหนอะ ice wall นี้ปะนี่น่ายังไม่มีนะครับอ่ะ10 นัดไป200เพชร ฮึบ โอ้โห เกลือมากได้ไอบอร์ดมา ผมโดนบ่นแน่เลย <laughs> ใช้เพชรหมดอีกแล้วเพราะ <laughs> ผมเพิ่งเติมคืนไปให้นะครับโอเคนะครับแล้วก็นี่เอ้ยฮึบไหนเอ่ยแพ็กเกจ โห กล่อง skin ปืนนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับเกลือนะครับของอดีนานะครับโอเคนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้แล้วก็สำหรับ item code ครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดนะฮะพี่ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผม
เข้าร่วมสมรภูมิ
ก็สำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆไปแล้วเด้
เป็นตำนาน